ดิฉันชื่อชมพู่ค่ะ ชมพู่ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ชมพู่เป็นคนขยันมาก นอกเหนือเวลาที่เธอทำงานแล้ว เธอยังรับจ้างดูแลคนป่วย คนแก่ ชมพู่ถูกจ้างมาดูแลคนป่วยอยู่ที่บ้าน ชายผู้นั้นคือคนแก่อายุเกือบจะ70แล้ว ลูกชายของเขาไปทำงานไม่มีเวลาดูแล ก็เลยจ้างชมพู่มาดูแลให้ ชมพู่เป็นคนรักเด็กรักคนแก่ เธอเป็นคนเรียบร้อย ว่านอนสอนง่าย หน้าตาก็น่ารัก ชมพู่เป็นเด็กสาวที่พูดเพราะมาก วันหนึ่ง ลูกชายเจ้าของบ้านออกไปทำงานแล้ว ชายแก่คนนั้นก็เลยบอกกับชมพู่ว่า ให้เธอเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดให้ เพราะเขารู้สึกว่าเขาร้อนๆยังไงไม่รู้ ชมพู่ถือกระมังใบเล็ก กับผ้าขนหนูเล็กๆ เดินเข้ามาหาลุงคนนั้น ลุงคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาต ถอดเสื้อลุงออกนะคะ จะได้เช็ดตัวให้ถนัด ได้สิหนู ลุงน่ะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงไม่รู้ เกรงใจหนูจัง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันคือหน้าที่ของหนู ว่าแล้วชมพู่ก็จัดการกับเสื้อผ้าของลุง จากนั้นเธอก็ค่อยเช็ดตัว เช็ดไปเรื่อย ในขณะที่ลุงคนนั้น นอนอย่างสบายใจ แต่ชมพู่ไม่รู้หรอกว่า สายตาของลุงที่มองเธออยู่นั้น มันดูแปลกๆ ลุงคนนั้นแอบมองชมพู่ในเวลาที่เธอเผลอ เพราะชมพู่เป็นคนสวยน่ารัก ใครๆเห็นก็คงมองเหมือนลุง ชมพู่เช็ดตัวไปเรื่อย เธอกำลังเช็ดขาอยู่ เช็ดขึ้นไปเรื่อย บังเอิญสายตาของชมพู่ก็ไม่ได้ตั้งใจมองหรอกว่า มีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เธอบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ คนแก่อายุปูนนี้แล้ว ทำไมถึงได้ดูแข็งแรงนัก ชมพู่ถอนหายใจไม่คิดอะไรมากมาย เธอเป็นคนงาน ต้องทำงานให้เขา ไม่ใช่ว่าจะมาคิดเรื่องอะไรเรื่อยเปื่อย ลุงแอบยิ้มอยู่ในใจเมื่อเห็นชมพู่แอบมองตรงนั้นของลุง นี่แม่หนู แม่หนูอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ลุงถามชมพู่ หนู23 ปีแล้วค่ะ เหรอ ขยันดีเนาะ แล้วนี่ มีเวลาพักผ่อนหรือเปล่าล่ะ เวลาว่างก็มาดูแลลุง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูทำได้ หนูชอบงานแบบนี้ค่ะ เหรอ ถ้าหนูชอบงานแบบนี้ หนูอยากจะมาดูแลลุง ตลอดทุกๆวัน ไม่ต้องไปทำงานที่โรงพยาบาลไหม ลุงจะให้ค่าจ้างพิเศษ หนูก็ต้องเรียนรู้กับโรงพยาบาลด้วยค่ะลุง แต่ลุงให้ราคาพิเศษนะ ถ้าหนูสนใจ หนูก็โทรหาลูกชายลุงได้นะ เดี๋ยวลุงจะบอกเขาให้ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะลุง ชมพู่ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ลุงก็คงคิดว่า อยากจะมีคนดูแลมั้ง เช็ดตัวไปเรื่อย จนเสร็จเรียบร้อย เธอก็เลยใส่เสื้อผ้าให้กับลุง ปะแป้งให้ด้วย ลุงยิ้มอย่างพอใจ ลุงคะ ลุงลุกไปออกกำลังกาย บ้างก็ดีนะคะ หนูจะพาไป เหรอ งั้นก็ได้ ลุงจะนั่งรถเข็น หรือว่า ให้หนูพยุงไปคะ อ๋อ นั่งรถเข็นออกไปก็ได้ ถ้าให้หนูพยุง หนูก็คงจะลำบาก ค่ะ จากนั้นชมพู่ก็เข็นรถเข็นพาลุง เข็นไปเรื่อยๆ ที่หน้าบ้านในสวน ที่ในสวนของลุงคนนั้นมันร่มรื่นดี ลุงคะ ถ้าลุงออกมาสูดอากาศแบบนี้บ่อยๆ มันก็ดีต่อสุขภาพของลุงนะคะ ถ้าไม่มีหนูลุงก็คงไม่ได้ออกมาหรอก เพราะลูกชายของลุงน่ะไม่มีเวลา ค่ะ เดี๋ยวถ้าวันไหนหนูมาดูแลลุง หนูก็จะพาลุงออกมาทำแบบนี้ทุกวันแหละ นั่นน่ะสิ ลุงถึงอยากให้หนูมาดูแลลุงทุกวัน เรื่องนี้เอาไว้ก่อนเถอะค่ะ หนูขอคิดดูก่อน จริงๆแล้ว ชมพู่นั้นมีภารกิจที่ต้องช่วยเหลือทางบ้านมากมาย พ่อแม่เองก็เอาที่นาไปจำนอง ต้องใช้เงินเยอะ แต่ตอนนี้เธอก็หาเงินเอง ทั้งเรียนด้วย เธอเป็นเสาหลักในครอบครัว อันที่ลุงถาม ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ เอาไว้ก่อนดีกว่า ให้ถึงเวลาจำเป็นจริงๆ ค่อยว่ากันใหม่ ชมพู่คิดในใจ หนูกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ ลุงเห็นชมพู่เหม่อๆก็เลยถามออกไป เปล่าค่ะลุง หนูกำลังคิดถึงทางบ้าน อ๋อ พ่อแม่ของหนูอยู่ทางบ้าน หนูได้กลับไปเยี่ยมบ้างหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ค่อยได้ไปหรอกค่ะ มีแต่ส่งเงินไป หนูก็ทำแต่งาน ขยันจริงๆเลยนะ นี่ ถ้าลุงได้หนูมาเป็นลูกสะใภ้ก็คงจะดี ลูกชายของลุงน่ะก็บ้าทำแต่งาน ไม่สนใจเรื่องผู้หญิงเลย ชมพู่หัวเราะเบาๆ ค่ะลุง เขาก็คงจะมีแฟนอยู่แล้วล่ะ คนหน้าตาดีแบบนั้น ลูกชายของลุง มีที่ไหนล่ะ เวลาลุงถาม ก็บอกว่ายังไม่มีแฟน เมื่อไหร่จะมีก็ไม่รู้ ถึงเวลาก็มาเองแหละค่ะคุณลุง เดี๋ยวหนูจะเข็นลุงไปตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นน่ะ มีที่นั่งใต้ร่มไม้ด้วย เดี๋ยวหนูจะพยุงลุงลงไปนั่งตรงนั้น ดีจ้ะหนู จากนั้นชมพู่ก็เข็นลุงไปใต้ร่มไม้ แล้วเธอก็พยุงลุง มานั่งตรงเก้าอี้ตรงนั้น ตรงนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะลุง ใช่ ลุงไม่ได้ออกมาแบบนี้ เป็นจะ2 ปีแล้วมั้ง เหรอคะ ชมพู่คิดในใจว่า ถ้าเธอได้มาดูแลลุง แบบนี้ทุกวัน เธอจะพาลุง เที่ยวชมรอบ ที่บริเวณบ้านของแกเลย มันร่มรื่นดีมากๆ แต่จะเป็นได้ไงในเมื่อเธอก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย คิดว่าเอาอนาคตไว้ก่อนดีกว่า ถ้ามาทำงานที่นี่ เธอก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่ก็ได้เงินเดือน คิดไม่ออกจริงๆ ได้อย่างเสียอย่าง ลุงคะ เนี่ย ถ้าลูกชายลุงหยุด หนูไม่ได้มาดูแลลุง ลุงก็ให้ลูกชาย พาออกมาข้างนอกสูดอากาศแบบนี้บ้างนะคะ มันดีต่อสุขภาพ เขาคงไม่มีเวลาหรอกจ้ะแม่หนู เขาถึงได้จ้างหนูมาดูแลลุงไง เขาไม่มีวันหยุดเหรอคะ มี แต่วันหยุดของเขา เขาก็นอนอยู่แต่ในห้องพักผ่อน ลุงก็สงสาร ไม่อยากจะเรียก ไม่อยากจะรบกวนเขา อ๋อ ค่ะ แดดร่มลมตกแล้ว ชมพู่ก็เลยพาลุงเข้าไปในบ้าน ไม่นานนักลูกชายเจ้าของบ้านก็เลิกงานกลับมา นี่ผู้ชง วันนี้ แม่หนูพาพ่อออกไปดูข้างนอก ชมนกชมไม้ มันร่มรื่นดีจังเลยนะ หน้าบ้านเรา อ๋อเหรอครับพ่อ นี่ พ่อมีอะไรจะคุยกับลูกนะ มีอะไรเหรอครับ พ่อคิดว่า อยากจะได้แม่หนูคนนี้ มาดูแลพ่อ ตลอดเวลา มันจะได้ยังไงล่ะครับพ่อ เขาก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล เราก็ให้เงินเดือนเขาเยอะๆสิ เขาจะเอาเหรอครับพ่อ ลองดูก่อน พ่อเคยถามเขาแล้ว วันนี้แหละ แล้วเขาว่ายังไงล่ะครับ เขาก็ว่า ให้ถึงเวลานั้นก่อน เขาก็ห่วงงานของเขา ลองถามเขาดูสิ ถ้าได้แม่หนูคนนี้มาดูแลพ่อ พ่อคิดว่าอีกไม่นานหรอก พ่อคงจะเดินได้ เพราะเธอดูแลพ่อดีมาก อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองถามเธอดูนะครับพ่อ จ้ะ ไปอาบน้ำเถอะลูก ไป จะได้พักผ่อน ครับพ่อ แล้วนี่เธอไปไหนล่ะ อ๋อ เขาทำความสะอาดอยู่หลังบ้านน่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะคุยกับเขาเอง หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จ ผู้ชงก็เตรียมตัวจะไปส่งชมพู่ ตอนเย็นเขาเลิกงาน
แต่
เขาต้องไปส่งชมพู่ทุกวัน เขาเป็นคนรับอาสาเอง เพราะสงสารเธอที่นั่งมอไซค์มา ระหว่างทางนั้น ผู้ชงก็เลยถามชมพู่ไปว่า คุณครับ เห็นพ่อผมบอกว่า อยากจะได้คุณมาดูแลพ่อของผม คุณจะว่ายังไงเหรอครับ ลุงบอกกับคุณแบบนั้นเหรอคะ ใช่ครับ คือว่าฉันก็เป็นห่วงงานของฉันด้วยล่ะค่ะ แล้วถ้าผมให้คุณมากกว่าที่นั่นล่ะ คุณจะว่ายังไง ฉันขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวฉันจะให้คำตอบนะคะ ไม่เกินพรุ่งนี้ ได้สิ ยังไง ผมก็ยังรอคำตอบนะครับ ค่ะ ไม่นานนักทั้งสองก็มาถึงบ้านของชมพู่ บ้านของชมพู่เป็นบ้านพักเล็กๆ เธอเช่าเอาไว้ เธอไม่กล้าเช่าบ้านหลังใหญ่ๆ เพราะมันเปลือง เธอต้องประหยัด เพราะเงินต้องส่งทางบ้าน ชมพู่อาบน้ำอาบท่านั่งกินข้าว แล้วก็เข้าห้องนอนพักผ่อน เตรียมตัวไปทำงานที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้ เธอคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ทำงานที่โรงพยาบาลมันก็ดี แต่ต้องใช้เวลาอีกนาน เงินเดือนก็น้อย เพราะเธอเป็นแค่ผู้ช่วย แต่ถ้าไปทำงานดูแลลุง เธอจะได้เงินเยอะ และเธอก็จะมีเงินก้อนไปให้แม่พวกเธอใช้หนี้ ชมพู่ตัดสินใจ พรุ่งนี้ เธอจะลาออกจากผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็มาทำงานที่บ้านของลุง เมื่อตัดสินใจแล้ว เธอก็เลยนอนหลับไป รุ่งเช้าเธอออกไปทำงานตามปกติ เธอกะเอาไว้แล้วว่าวันนี้แหละจะเขียนใบลาออก ทำงานเสร็จตอนพักเที่ยง เธอก็เลยเขียนใบลาออกไปยื่นให้กับผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการตกใจ ไม่อยากให้ชมพู่ออก เพราะท่านรู้ดีว่าชมพู่เป็นคนขยัน แต่ชมพู่ก็บอกเหตุผลไปแล้ว ท่านก็เลยไม่อยากจะขัดใจ เธอก็เลยโทรไปหาผู้ชง บอกว่าเธอลาออกจากงานแล้ว จะไปทำงานอยู่ที่บ้านของเขา ผู้ชงดีใจมาก รุ่งเช้าเขาหยุดงานเลย ออกมารับชมพู่ตั้งแต่เช้า อ้าว คุณไม่ไปทำงานเหรอคะ วันนี้ผมลาพักร้อน กะว่าจะมารับคุณไง อ๋อ ค่ะ แล้วคุณเตรียมอะไรหรือยังล่ะ ก็จะเตรียมไว้บ้างค่ะ ของก็มีไม่เยอะหรอก แล้วคุณจะกลับมาพักที่นี่อีกเหรอ ฉันคิดว่าจะหาบ้านเช่าใกล้ๆบ้านของคุณนะคะ ไม่ต้องหรอก คุณพักที่บ้านผมเลย คืนห้องให้เขาซะ คุณจะได้ไม่ต้องลำบากเที่ยวไปเที่ยวมา เป็นผู้หญิงมันอันตราย ฉันเกรงใจค่ะ ไม่ต้องเกรงใจผมหรอก ถ้าคุณพักอยู่ที่บ้านผม พ่อของผมก็จะสบายใจ ผมก็สบายใจด้วย ถ้างั้นก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่คุณเมตตาฉัน เราอาศัยว่า คุณก็ได้งานได้เงิน ส่วนผมก็ได้คนดูแลพ่อ ไม่ต้องมีบุญคุณกันหรอกครับ ยังไงฉันก็ขอบคุณคุณอยู่ดีแหละ ครับ ถ้างั้นคุณพร้อมหรือยังล่ะ เราออกไปกันเถอะ คุณพ่อรออยู่ ค่ะ ชมพู่นั่งรถออกไปกับเขา ชายหนุ่มนั้นแอบมองเธออยู่ตลอดเวลา ชมพู่เองก็รู้สึกเขินเขาอยู่เหมือนกัน ปกติแล้วไม่ค่อยได้คุยกัน เขาออกมาส่ง เธอก็ไม่กล้าคุยกับเขา เพราะเขาเป็นเจ้านาย คุณชมพู่ครับ ต่อไปนี้เราอยู่บ้านเดียวกันแล้ว คุณก็ทำตัวเหมือนเป็นบ้านของคุณเองนะ เราจะทำเหมือนญาติกัน ชมพู่มองหน้าสบตาเขา ทำไมคุณดีกับชมพู่จังเลยล่ะคะ เขายิ้มให้กับเธอแล้วก็บอกว่า ก็คุณพ่อของผมรักคุณนี่ ผมก็ต้องชอบคุณด้วย ค่ะ จากนั้นทั้งสองก็มาถึงบ้าน ผู้ชงเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าแอบชอบชมพู่ เมื่อได้คุยกับเธอแล้วเขาก็รู้สึกสบายใจ เขานั้นบ้าแต่งาน ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลย จนกระทั่งมาเจอชมพู่ เขาได้ใกล้ชิดกับชมพู่ ตอนไปส่ง เวลาเลิกงาน และตอนนี้เธอกำลังจะมาอยู่บ้านเขาแล้ว เขาเองก็รู้สึกตื่นเต้น เมื่อไปถึงบ้านแล้ว ชมพู่ก็เข้าไปกราบคุณลุง ลุงคะ หนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ต่อไปนี้ หนูจะดูแลลุง ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากครับ คุณชมพู่ ไม่เป็นไรค่ะ ลุงดีใจมากนะ ที่หนูตัดสินใจมาดูแลลุง ค่ะ ถ้างั้นเราออกไปสูดอากาศกันเถอะค่ะ ได้เลย จากนั้นชมพู่ก็พาลุงนั่งรถ แล้วก็เข็นออกไป ผู้ชงเดินตามหลังไปอย่างเงียบๆ อ้าว คุณผู้ชง คุณก็ออกมาด้วยเหรอคะ ใช่ วันนี้ผมหยุดไง ผมจะดูแลช่วยคุณ ลุงมองชายหนุ่มหญิงสาวทั้งสองคนแล้วก็ยิ้ม นี่ ถ้าลุงได้แม่หนูไปเป็นลูกสะใภ้ ลุงคงจะตายตาหลับ ลุงเผลอพูดออกไป ชมพู่และผู้ชงต่างหันไปมองหน้ากัน ผู้ชงยิ้ม แต่ชมพู่รู้สึกเขิน พ่อครับ พ่อพูดอะไรออกไป เกรงใจคุณชมพู่บ้างสิ เกรงใจทำไมล่ะ พ่อพูดจากใจจริงๆ พ่อเคยพูดกับหนูชมพู่แล้ว อ้าว เหรอครับ แล้วคุณจะว่ายังไงล่ะครับ คุณชมพู่ เมื่อคุณพ่อของผมชอบคุณมากมายขนาดนี้ ลุงชอบฉัน มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะคะ ในเมื่อลุงไม่ใช่ คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของฉัน อ้าว นี่คุณหมายความว่าต้องให้ผมชอบอย่างนั้นเหรอ ชมพู่ยิ้มอย่างเขินอาย ที่ฝ่ายชายถามเธอออกมาตรงๆ ถ้างั้น เราลองมาคบกันดูไหมครับ ผู้ชงพูดต่อหน้าคุณพ่อของเขาเลย ทำให้พ่อนั้นดีใจและตื่นเต้น และรอฟังคำตอบจากชมพู่อยู่ เอ๊ะ นี่คุณผู้ชง คุณไม่อายคุณพ่อบ้างเหรอคะ อายทำไมกันล่ะแม่หนู ลุงน่ะชอบมาก ถ้าพวกเธอสองคนได้แต่งงานกัน ลุงน่ะจะมีความสุขที่สุด ว่าไงล่ะแม่หนู จะลองคบกับไอ้ลูกชายของลุงหรือเปล่า เนี่ย ไม่เคยมีแฟนสักที หนูคงจะเป็นคนแรกแหละ ลุงคะ หนูมีหลายเรื่อง ที่ต้องรับภาระทางบ้านของหนู หนูกลัวว่า ลุงกับลูกชายของลุง จะปวดสมองกับหนูล่ะค่ะ ภาระอะไร เรื่องภาระ ลองมาจับเข่านั่งคุยกันสิ มีอะไร ลุงกับลูกชายจะช่วยหนูเอง จริงครับ คุณชมพู่ มีอะไรก็พูดออกมาให้หมดเลย เพราะเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว อะไรกันคะ ฉันยังไม่ตกลงเลย ก็คุณก็พูดออกมาสิ ผมกับพ่อจะได้รับรู้ หนี้สินอะไรมีเท่าไหร่ ผมจะช่วยคุณเอง ชมพู่หันไปมองสบตาผู้ชง เขาช่างดีกับเธอซะจริงๆ ส่วนคุณลุงคุณพ่อของเขา ก็ชอบเธอซะเหลือเกิน ผู้ชงก็เลยจับแขนชมพู่ เดินไปนั่งที่ใต้ร่มไม้ แต่คุณพ่ออยู่อีกมุมหนึ่ง เพราะเขากลัวว่าชมพู่จะไม่กล้าพูด คุณผู้ชงคะ ไหนบอกว่าจะให้ฉันเล่าความจริง ทำไมไม่ให้คุณพ่อคุณมาฟังด้วยล่ะคะ ผมกลัวว่าคุณจะไม่กล้าพูดนะ พูดกับผมก็เหมือนกับพูดกับพ่อนั่นแหละ อ๋อค่ะ ถ้างั้น เล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังมาได้เลย ผมจะช่วยคุณเอง ฉันเกรงใจคุณจริงๆเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจผมหรอก ไหนๆ เราก็จะอยู่ด้วยกันแล้ว เราก็จะแต่งงานกันแล้ว คุณจะปิดบังผมทำไม งั้นก็ได้ค่ะ ชมพู่ก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดที่พ่อแม่เธอเป็นหนี้ หนี้เธอประมาณ200,000 บาทที่พ่อแม่ เป็นหนี้เอาใบนาไปจำนอง กับคนข้างบ้าน เมื่อผู้ชงได้ยินที่เธอเล่าแล้วทั้งหมด เขาก็ยิ้มออกมา แล้วก็มือลูบหัวเธอเบาๆ ส่วนคุณพ่อนั่งมองอยู่ คุณพ่อก็ยิ้ม คิดว่า สองหนุ่มสาวคงคุยกันรู้เรื่อง นี่แค่200,000เอง คุณจะไปคิดอะไรมากมาย เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้คุณพ่อคุณแม่คุณ500,000 บาท 500,000 บาทเลยเหรอคะ ใช่ ที่เหลือ ก็ให้ท่านเอาไว้ใช้ แล้วเราจะกลับไปเยี่ยมท่านด้วยกัน ผมก็จะขอลูกสาวท่านด้วย ชมพู่รู้สึกเขิน เธอดีใจและภูมิใจในตัวเขามาก ขนาดยังไม่เคยเป็นคนรักกันมาก่อน แค่เพิ่งบอกว่าจะคบกัน เขาก็ดีกับเธอขนาดนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ผู้ชงโอบกอดหญิงสาวเอาไว้ อย่างไม่อายพ่อของเขาเลย ส่วนพ่อก็ยิ้มอย่างมีความสุข ชมพู่ก็โอบกอดเขาไว้เช่นกัน เธอรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก คุณไม่ต้องโอนเงินไปพ่อกับแม่หรอกค่ะ ถ้าคุณจะกลับไปเยี่ยมท่านอยู่ คุณก็ถือเงินก้อนไปหาท่านเลย งั้นก็ได้ครับ ถ้างั้นเราไปกันพรุ่งนี้เลยไหม อะไรกันคะ ทำไมรีบร้อนจัง ไม่ได้สิ ผมน่ะอยู่เป็นโสดมาตั้งนานแล้ว ผมก็อยากจะมีเมียกับเขาบ้าง แล้วคุณพ่อล่ะคะ เอาคุณพ่อไปด้วยสิ งั้นก็ได้ค่ะ ผมขอบคุณคุณมากๆนะ ที่จะมาดูแลผมแล้วก็คุณพ่อ ฉันก็ขอบคุณคุณมากๆค่ะ ที่ช่วยครอบครัวของฉัน ถ้างั้นเราเข้าไปข้างในกันเถอะ ไปเตรียมตัวพรุ่งนี้จะได้ออกเดินทาง ค่ะ จากนั้นชมพู่และผู้ชงก็พาคุณพ่อเข้าไปในบ้าน ทั้งสามคนดีใจและตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว รุ่งเช้า ทั้งสามคนแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ก็พากันออกเดินทางแต่เช้า ถึงตอนเย็นๆก็ไปถึงบ้านของชมพู่ เพราะจอดพักไปตลอดทาง ไม่อยากจะขับรถเร็ว ชมพู่โทรบอกพ่อกับแม่แล้วว่าจะกลับมาบ้าน แต่ไม่ได้บอกว่าจะมาเรื่องอะไร เมื่อไปถึงคุณพ่อกับคุณแม่แล้ว ผู้ชงกับคุณพ่อก็สู่ขอชมพู่เป็นทางการ และก็บอกกับพ่อแม่ของชมพู่ว่าจะใช้หนี้ให้หมดทุกบาททุกสตางค์ แต่จะเอาชมพู่ไปอยู่ที่โน่นด้วย พ่อแม่ของชมพู่ก็ไม่ขัดข้อง ดีใจซะอีก ที่ลูกสาวจะเป็นฝั่งเป็นฝา และพวกท่านเองก็จะหมดหนี้สิน ท่านดีใจจนน้ำตาไหล รุ่งเช้า ชมพู่ กับภุชงค์และคุณพ่อก็ออกเดินทาง เข้ากรุงเทพกัน เมื่อจัดการธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่นานนักทั้งสามก็มาถึงบ้าน ตอนนั้นเป็นตอนเย็น ชมพู่บอกกับพ่อแม่ว่า เธอจะไม่จัดงานแต่งงาน เธอกับเขาจะจดทะเบียนกัน สินสอดก็ให้ไปหมดแล้ว พ่อแม่ไม่ขัดข้องอย่างใดเลย อาบน้ำอาบท่าเสร็จ ทานข้าวเรียบร้อย คุณลุงก็เข้าห้องนอน ส่วนชมพู่กับภุชงค์ก็นั่งมองกันอยู่ตรงนั้น ชมพู่รู้สึกตื่นเต้นมาก เธอไม่ได้แต่งงานกับเขา แต่ตอนนี้ เธอกำลังจะเป็นภรรยาของเขาแล้ว ตื่นเต้นไม่เบาเลย ส่วนภุชงค์ก็ตื่นเต้น เมื่อพ่อเข้าห้องนอนเรียบร้อย ทั้งสองก็จูงมือกันเดินเข้าห้องไป ภุชงค์นั่งโอบกอดภรรยาเอาไว้ ชมพู่ เราอยู่บ้านเดียวกันมาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่เคยใกล้ชิดกันขนาดนี้ ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ฉันก็เหมือนกันค่ะ ฉันเองไม่คิดเลยว่า จะได้เป็นสะใภ้บ้านนี้ ใช่ เรามีวาสนาต่อกันไง ชมพู่ คุณสวยมากนะ ดูสิ ผิวพรรณดีจริงๆ เขาหอมไปตรงซอกคอของชมพู่ ชมพู่เองรู้สึกเขิน เสียวสะท้านไปทั่วร่างกาย เธอไม่เคยต้องมือชายใดเลย เขาเป็นคนแรก ชมพู่ถูกเลี้ยงมาดี ไม่เคยให้ผู้ชายคนใดแตะต้อง เธอจึงตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ ชมพู่ครับ คืนนี้เราจะมีความสุขกันนะ แล้วแต่คุณค่ะ ชมพู่คิดในใจว่า เขาจะเป็นผู้ชายคนแรก และคนสุดท้ายของเธอ ที่เธอจะมอบชีวิตและความรักให้กับเขา ฉันก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ครับ ผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดี ทุกซอกทุกมุมเลย เขากระซิบข้างหู ชมพู่เบาๆ จนชมพู่รู้สึกเขินจนหน้าแดง คุณเนี่ย พูดอะไรไม่รู้ ก็ใช่น่ะสิ อย่าเสียเวลาเลยครับ ผมอดใจไม่ไหวแล้ว และแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็มีความสุขกัน สวัสดีค่ะ